เธอขโมยอะไรของเราไปหรือเปล่าอ่ะอย่าแจ้งตำรวจนะเราขโมยกระเป๋าตังค์เธอมาเดี๋ยวเราไปคืนเธอขโมยหัวใจอ่ะ มึงขโมยกระเป๋าตังค์กูเหรอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมคุงนะครับพักสมองกับน้องปริม อี พี เก้าสิบห้า เย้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  เรามีสปอนเซอร์ครับท่านผู้ชม ผู้ใหญ่ใจดีสุดน่ารักสุดแข็งแกร่งของเราวันนี้ก็คือบันทึกลับสามก๊กอยากลือเกมเป็นแนว อาร์ พี จี Free to Play Mobile Game นะท่านผู้ชมนะเขามีสโลแกนด้วยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยตัวคุณเองนี่ สโลแกนโคตรเอาขออนุญาตจูงมืออันมีค่าของท่านผู้ชมครับมาดูคลิปวิดีโอเปิดตัวของเกมนี้ฮะ หน้าตาเหมือนผมตอนวัยรุ่นเลยนะ เอ๊ะ หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยผมเนี่ย ว้าว เป็นตู้เกมเหรอครับ น่าจะเป็นตู้เกมโบราณโบราณเก่าๆ อืออายุกี่ร้อยปีแล้วเนี่ย โอ้โหผมไม่กล้าเสียบนะกลัวไฟดูดฮะ เย็ดโด เหรียญเหรอ อ่า story ดีนะ story ดีครับผม ว้าว โดนดูดเข้าไปในเกมเอ๊ะอ่าแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับต้นคลิปนะครับท้ายคลิปเนี่ยนะครับจะเข้าไปเล่นในเกมนะครับผมโชว์ skill play เล็กๆน้อยๆแต่อยากให้ท่านผู้ชมโหลดมาเล่นกัน เอ๊ะมาเข้าสู่รายการพักสมองของเราท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในกลุ่มเอาไปห้าเฉียบนะครับผมใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มเรียนเชิญทุกท่านนะกูจะพูดอย่างนี้ทุกคลิปอะจนกว่าคนจะเข้ามาแบบเป็นสิบเป็นร้อยล้านคนเออเพ้อเพ้อไปเลยออกแนวบ้าไปเลย <laughs> ก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปเนี่ยต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองก็ต้องถอดมันทิ้งก็นี่มันรายการพักสมองไงเออไปดิอยากเป็นทรง A ครับ A ฮะไม่มี B ไม่มี C ผสมเลยทรง A น้องอยากเป็นทรงเอไงลูก จากแฟนเพจได้เลยเราจะตัดต่อให้เองนะครับผมเพจใหม่นะชื่อนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยท่านผู้ชมในขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยกดไลค์เลยละกัน ซุปเปอร์แมนไม่ถูกใจสิ่งนี้ มีพลังวิเศษไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอเหล่าร้ายเนี่ยนะครับเวลามันหนีเข้าซอกเข้าซอยเนี่ยซุปเปอร์แมนก็เลยต้องทำตัวเองเนี่ยให้ผอมให้ลีบฮะเพื่อตามเหล่าร้ายได้โธ่ ซุปเปอร์แมนนะ เบาสมอง เพจนี้เขาการันตี ชบายลูกสาวชงโอวัลตินให้บอกว่าอยู่ที่โต๊ะทำงานพ่อนะน้ำตาคนเป็นพ่อมันจะไหล สิงล้างจานนะ ที่ทำงานประจำเลยนี่ตอนเย็นชงให้แก้วนะไว้ในห้องน้ำอะขัดส้วม ลูกแว่นนั่นไม่ใช่โต๊ะทำงานกูโดนใช้กูเต็มใจที่ไหนอะ โธ่ ทำไมลูกนี้นะบีบคอไปเลย ลูกสาวน่ารักอะรู้ใจซะด้วย ชอบชอบชอบตากูในเกมกูในชีวิตจริงอะ ก็ชุดออกใหม่ มัน limited นะ ถ้าผ่านเดือนนี้ไปแล้วอะมันก็ไม่เอากลับมาขายอีกแล้วนะ อดเข้าได้ฮะแต่ตัวในเกมมันต้องแบบ คือสาวเห็นต้องกรี๊ด แม่โนบิตะถอดแว่น นั่นแม่นายเหรอ ไม่ใช่ คุณบาขอเลยนะไอ้มีมประเภทเนี้ยขอเลยนะส่งให้กูดูเยอะๆไอ้ไม่ใช่ แม่โนบิตะใช้ได้ โอ้โห มึงเนี่ยก็สรรหากันนะไม่เหมือนตรงไหนอะ ยอมแล้ว เขินไปหมดเลย เด็กตรงไหนเนี่ยดูแบนแม่ง เป็นรูปของ น้องชายผมนะครับที่พลัดพรากไม่ได้เจอกันมา หลายสิบปีแล้วมายังพันเต Happy birthday to you หั่นเค้ก หั่นเค้กละเลย มึงดูชื่อเพจดิสบงทรงซอ โคตรชั่วโคตรชั่วอะไรเฮ้ยแล้วพระเขาสามารถเป่าเทียน happy birthday กันได้ไหมเออเฮ้ยเชื่อสงสัยเลยอะทำไงดีวะ มีใครเคยบวชปะวะ ใครเคยบวชแล้วท่านผู้ชมคอมเมนต์หน่อยพระสามารถเป่าเทียน happy birthday ได้ไหมคอมเมนต์หน่อยอยากรู้อยากรู้จริงๆเนี่ยอืมกลับบ้านดึกเหรอ ไปไหนมาคะเหนื่อยไหมเข้าบ้านก่อนเร็วเข้าบ้านก่อนค่ะเข้าบ้าน กูบอกมึงเข้าบ้านไง ไปไหนมาฮะฮะมึงไปไหนมากับ ตีหนึ่งตีสอง หน้าเจือนเลยดูหน้าเลย ไม่ตายแม่งก็พิการนะสองอย่าง แชร์ภาพนี้โดยไม่มีเหตุผลนะเป็นกำลังใจให้คุณพี่เสื้อขาวครับผม ถ้าเธอคบกับเราอ่ะบ้านเธอจะไม่เหลือต้นไม้นะทำไมอ่ะมึงเป็นปวกเหรอก็เพราะว่าเราอ่ะเด็กฮะไม่ใช่ปวกแต่หน้าเหมือน กวนตีนนะ กวนตีนนะอ่าจะเล่นมุกจีบกวนตีนนะด่าหน้าปวกนะแรงนะ แรงนะ แรงนะ ปวกก็มีหัวใจเว้ย เบาสมอง ไอ้รู้จักแต้วปะใครคือแต้วอ่ะแต้วไงไม่รู้จักแต้วเหรอแต้วคืออะไรนี่ไงแต้ว แต้วอะไรสัตว์ แมวกับเต่าบวกกันเป็นแต้วฮะจืดจืดเลยมุกนี้ เบาสมอง ผมตอนเจ็ดขวบเมื่อแม่ซื้อแอปเปิลมาให้ กำไลข้อมือนี่ ทำไมวะคุณผู้ชมทำไมเราต้องเอาไปใส่แบบผมใส่สี่ห้าอันเลยนะสมัยก่อนบ้านขายผลไม้อะ เห็นก่อนแล้วเปล่า เธอใช่คนที่ขอชนแก้วเราเมื่อคืนป่ะอ๋อใช่ค่ะเธอขโมยอะไรของเราไปหรือเปล่าอ่ะ อย่าแจ้งตำรวจนะเราขโมยกระเป๋าตังค์เธอมาเดี๋ยวเราเอาไปคืนเธอขโมยหัวใจอ้าว มึงขโมยกระเป๋าตังค์กูเหรอ แล้วกูจะกินอะไรอ่ะเขาทักมาจีบอีนี่ก็ลนไงเออ ถ้ากระเป๋ามีอยู่ร้อยสี่สิบมึงยังเอาอีกเหรอ เพจสองพันยี่สิบ โชว์จระเข้เห็นแล้วเสียวเลยค่ะโอ้โห มีโชว์จูบด้วยฮะว้าวตัวมุดเข้าไปเลยเหรออยากแขนก็มาอะไรวะเนี่ย แล้วช่วงนี้โควิดนะครับช่างเขาคงไม่อยากให้เราเครียดอ่ะอืมคนที่บ้านอยากรู้จักเธอ พ่อแม่หรอผัวเขาจะไปยิงมึงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ ดูกันดีๆด้วยไม่ใช่นัดไปที่บ้านผัวถือปืนรออันนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> นมเปรี้ยวโยเกิร์ตนะ พี่คะพี่ว่าหนูสวยปะเอิ่มตอบหนูหน่อยหนูอยากรู้ว่านึกว่าหล่นมาจากฟ้าครับ นางฟ้าดิหนูอุกกาบาต มึงห้ามไปพิมพ์งี้กับผู้หญิงนะกูว่าเธอมึงไงกูบอกให้นะ สงสัยอยากเรียนรู้เพิ่มเติมบอกนะไม่ใช่อย่างอย่าง จะไปพิมพ์อย่างนี้นะท่านผู้ชมนะกูด่าพ่อล่อแม่กูไม่ช่วยมึงนะเออเอ่อทำไมเวลาจะกิน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องตบตูดขวดก่อนนะครับจะให้กูตบมึงแทนมั้ยล่ะ <laughs> สงสัยเหรอฮะฮะมึงให้กูตบมึงแทนไหมเอาไหมกูไม่ตบตูดก็ได้นะกูตบมึงอะ <laughs> โถ่ ไปเวนักเลงซะแล้วที่เราต้องตบตูด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนเนี่ยเพราะว่ากลัวสารมันจะนอนก้นเหรอหรือว่าอะไรวะผมก็กิน เอ็ม ร้อย บ่อยนะเว้ย ที่เราต้องตบตูดเรามาหาคำตอบในเม้นต์ดีกว่าถ้าเอามือมาตบที่หัวแล้วมาตบที่ตัวแล้วมาตบที่ตูดมันจะเสียเวลาอ๋อผมได้ความรู้เลย <laughs> ไม่ใช่ นั่นหัวไหล่ตูดนะ ผู้ชายในสเปคกูอะนะตีตีขาวๆเนี่ยชอบอ่ะพี่ป้อมอะชอบใช่ไหมล่ะ ตีตีขาวๆนะเป็นผู้ชายซื่อๆไม่รู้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 น่าจะแช่ไปแล้ว ไอ้ตลกไปล่ำเฮ้ยพี่ดอมแกรับงานเสริมเหรอ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยผมนี่ยังเหมือนน่ะไอ้เหี้ยหรือพี่ดอมวะ เชี่ยเหมือนมากอะเหมือนไม่คิดเหมือนกันปะ พี่ดอมเหมือนจัด ก่ออิฐระบายอากาศเป็นเทคนิคการก่ออิฐบล็อกที่คนทั่วไปไม่รู้ซึ่งจะเพิ่มความแข็งแรงกว่าเดิมและยังเพิ่มช่องระบายอากาศให้บ้านเราอากาศถ่ายเทสะดวกอีกด้วย กูจะตบให้ <laughs> ไม่ได้ อิฐอิฐบล็อกฮะเป็นการก่อฉาบแบบใหม่วิชานี้เพิ่งค้นพบกันเลยนอกจากจะแข็งแรงแข็งแกร่งเนี่ยนะครับก็ยังสามารถระบายอากาศได้ด้วยนะครับผมจากแฟนเพจชิบหายการช่างฮะ <laughs> และเพจนี้เนี่ยคนมีฝีมือเยอะฮะท่านผู้ชมฝากผลงานด้วยฮะมึงปูยังไงเนี่ย <laughs> หมูเหรอหมูแย่ สควายใจไม่ทันเลย โอ้ยเย็น เอาเลย เอาเลย กฎหมายเนี่ยมันก็คือกฎหมายเด็กแว้นเนี่ยก็คือเด็กแว้นกฎเนี่ยมันมีไว้แหกฮะเหนื่อยหน่อยนะครับยังไงฝากด้วยนะฮะ ฮีโร่ไม่จำเป็นจะต้องมีพลังวิเศษฮะ จากแฟนเพจอนิเมะ ไลฟูใช่ไหมอ่านผิดขอโทษ โอเคครับผม part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันดีกว่าท่านผู้ชมไปโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กแล้วนะครับหน้าต่าง interface เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับผมและที่สำคัญทุกอย่างในเกมพากย์เป็นภาษาไทยทั้งหมด
หากใช้ชีวิตอย่างสามัญเช่นนั้นจะต่างจากคนตายแล้วตรงไหน
คมกีบ ถ้าใช้ชีวิตธรรมดาสามัญเนี่ยมันจะต่างอะไรกับคนตาย ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นหน้าต่างของตัวละครท่านผู้ชมนะฮะก็สามารถ up level ตีบวกของได้เดี๋ยวผมลองกดอัปเกรดไปนะครับผมอัพทีละห้าครั้งก็ได้นะครับนี่ทั้งรองเท้าและมีดค่า status ก็จะมากขึ้นไปนะฮะกดพัฒนาได้ด้วยนะครับผมมีอะไรให้กดกดให้ยับท่านผู้ชมนี่ผมกดทีละสิบครั้งนี่ค่า status ก็จะมากขึ้นในหน้าต่างของเลื่อนขั้นเนี่ยนะครับผมทุกตัวสามารถเลื่อนขั้นได้ด้วยนะครับวิธีหาง่ายๆเขาเรียกกันระบบกวาดล้างนะครับผมหรือในเกมเนี่ยเรียกกันว่าตะลุยนะฮะนี่ได้มาแล้วก็กดตะลุยไปตะลุยเสร็จนะครับผมเอาอุปกรณ์มาใส่ นะครับ โอ้ยด่านนี้ผมยังเล่นไม่ถึงไงด่านไหนเรายังไม่ปลดนะครับเราก็เข้าสู่ด่าน dungeon นะท่านผู้ชมนี่นะครับนี่เขาจะมี story ด้วยนะค่ายใหญ่ทัพพันธมิตรอันตรายอย่างยิ่งผู้กล้ามหาโจโฉต้องการอาศัยพลังของเขาตรวจสอบคนชุดดำ น่าจับไอ้ปีมันไปพากเอาจริงๆไอ้นี่มันทำได้นะ เดี๋ยวผมอธิบายท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวๆๆกดหยุดก่อนท่านผู้ชมสังเกตไอ้เม็ดสีฟ้าด้านล่างเนี่ยนะครับนี่คือ mana ผมเรียกมันว่า mana ละกันนะครับเลื่อนขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับผมที่เขียนสี่ สี่ สี่อะไรพวกนี้นี่คือ skill skill ได้มาจากไหนมันคือ skill combo ครับสมมุติว่าเรามีตัวละคร A กับตัวละคร B ถ้าสองตัวนี้เนี่ยนะครับลิงก์กันจะใช้ skill คู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ มันจะเป็น skill คู่ท่านผู้ชมนะฮะจับตัวนั้นมาคู่กับตัวนี้นี่นี่นี่มีท่านี้นะนี่เป็นท่าฮิวครับ เห็นไงมันเหมือนแบบพอเราเปิดตัวละครมาใหม่แล้วเอามาจับคู่กับตัวนี้ได้ skill ใหม่ขึ้นมา อะไรประมาณนั้นเลย วิธีจับคู่จับคู่ตรงไหนท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งระบบเกมมันเยอะมากท่านผู้ชมผมรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะ เข้ามาตรงนี้ท่าประสานนะครับนี่มันจะมีบอกเลยตัวนี้จับคู่กับตัวนี้ตัวนั้นจับคู่กับตัวนั้นอะไรแบบนี้นะครับสามารถหาชิ้นส่วนเนี่ยนะครับผมเอามาเพิ่มขั้นได้ประมาณนี้ นอกจากมีระบบ dungeon แล้วสามก๊กรู้ๆอยู่ นี่เลยครับผมด่านของชีวประวัตินะครับนี่ท่านผู้ชมผมเล่นไปแล้วมีชีวประวัติของเล่าปี่นะครับผมของกวนอูนะครับและอีกคนหนึ่งคือเตียวหุยสามคนนี้เนี่ยเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันอ่าถ้าใครดูสามก๊กเนี่ยนี่คือเขาอิงจากเรื่องจริงเลย แต่ผมยังเล่นไม่ได้ ผมต้องไปเคลียร์ด่าน dungeon ด่านที่ เจ็ด ก่อนนะครับผมถึงจะสามารถเล่นในโหมดของชีวประวัติของเตียวหุยได้นะครับระบบเยอะแยะมากมายท่านผู้ชม arena หรือ พี วี พี นะครับหวดเลย ตอนนี้เนี่ยคะแนนผมอยู่ สี่หมื่น คือผมบอกเลยว่าตรงนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยผมเอานิ้วสะกิดก็ตายเลยท่านผู้ชม นี่ตายเลยนะ ดูดูดูไอ้ปิมมันยิงดูไอ้ปิมมันฟัน นี่นี่นี่ท่านี้ท่านี้โอ้ย โอ้ อยากได้ตัวนี้มากเลยอ่ะเออจะเอามาทำคู่ combo ท่านผู้ชมอ่า quest ประจำวันก็สำคัญสำหรับเกมแนวนี้ท่านผู้ชมเพราะเราจะได้ของเยอะแยะมากมายเลยเอาไปตีบวกตัวละครเรานะครับเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี จากตรงนี้เยอะมากนะครับเป็น dungeon รายวันท่านผู้ชม สวยนะ ภาพน่ารักนะครับผมน่าเล่นท่านผู้ชม ผมว่าเกมแบบนี้นะครับมือถือระดับไหนก็เล่นได้นะฮะเล่นง่ายนะครับ ฮิวซาเนยเรียบร้อยฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมบันทึกลับสามก๊กท่านผู้ชมใครสนใจนะครับผมชื่นชอบเกมแนวนี้นะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมขอบพระคุณด้วยนะฮะถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งเจอกัน part ต่อไป อย่าลืมนะดาวน์โหลดมาเล่นกันมันมากๆครับ